สวัสดีค่ะ เราจะพามาทำแตงกวาดองผง มัสตาร์ดแบบนี้นะ ผงคาราชินะคะ เป็นผงสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นหลอดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็เตรียมแตงกวา2ลูก แล้วก็ถุงพลาสติกนะคะ เป็นการดองแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ผงคาราชิเนี่ยนะคะ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยจ้ะ
入れてください。
นี่นะคะ ก็ใส่ แตงกวาลงไปในถุงนะคะ เสร็จแล้วก็
パウダーを入れる。
ใส่ผง
うん。
คาราชินะคะ
全部。
ทั้งหมดเลยค่ะ ก็ประมาณ เยอะเหมือนกันนะ ครึ่งซองอะ่ะ เสร็จแล้วก็
もむ。
นวดนะคะ โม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 นวดนะคะ
縛っといて。で、冷蔵庫に入れておけばいいだけ。
นวดนวดนวดให้น้ำก็แบบว่า นะ ของแตงกวาออกมา
で、抜かして。
ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะ นี่รัดถุงไล่ลมออก ไล่ลมออกแล้วก็ มัดค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ใส่ไว้ในตู้เย็น1วันนะคะ ก็เป็น แตงที่เราดองไว้ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ1วันแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกมากินค่ะ ก็จะเอาออกมาแค่ อันเดียวนะคะ เพราะว่าเราจะกินแค่อันเดียวค่ะ ออกมาล้างนะคะ
うん。でもお皿の上についた。ここに置いて。洗ったか。はい。置いて。はい、カットしてください。
นี่ค่ะ หั่นนะคะ ก็หั่นแล้วก็ชิมดู
からし漬け。どうですか？辛いか？
รสชาติจะออกเค็มๆ เผ็ดๆนะคะ เผ็ดๆจากผง คาราชินิดหน่อยนะคะเพื่อน นี่ค่ะ แตงดองคาราชินะคะ
美味しいな。ちょうどいいわ。
โอเบนโต
うん。
นี่ค่ะ แตงดองค่ะ อีกหนึ่งเมนูที่นอกจากกินสดนะคะ แบบเบื่อๆแล้วก็ดองกินค่ะ นี่นะคะ แตงกวาดอง ผงคาราชิ นะของเรา ผงมัสตาร์ดนะคะ เค็มเผ็ดนิดหน่อยค่ะ นะ